สวัสดีครับผม Chart peokseok ครับ มื้อนี้ สิมาแนะนำสมุนไพรดีๆตัวหนึ่งก็คือ เพชรสังฆาตครับ เพชรสังฆาตนี่ก็ลักษณะเป็นอ่าเป็นเครือนะครับเป็นเถาเนี่ยแหละเป็นเครือเลื่อยขึ้นไปนำต้นไม้นะครับ ลักษณะเครือก็เป็นสี่เหลี่ยมลักษณะนี้นะครับ ถ้าผู้ใด เป็นอ่า ริดสีดวงทวารสิเป็นจีบไฟหรือเป็นเดือยไก่ หรือลำไส้บ่ดีนะครับถ้ามีเวลาก็ลองฟังนะครับ สมุนไพรอันนี้ปลูกง่ายครับ เราหักขอมันเนี่ย หักขอจักขอหรือสองขอที่เอาไปเสียบข้างใดข้างหนึ่งนะครับ นำกระถางคราวเดียวก็แตกนะครับคราวเดียวเขาสิแตกงามแล้วก็บ่มีโรคมีภัยบ่มีหยังมาต้องนะครับงาม ประโยชน์นะครับ ที่ผู้ใดเป็นริดสีดวง นะครับ ให้กินมื้อละ ขอหนึ่งเนี่ยขอหนึ่งนะครับขอหนึ่ง สามมื้อติดต่อกันเด้อครับ ให้อาทิตย์หนึ่งกินสามมื้อแต่ว่ากินติดต่อกันภายในอาทิตย์หนึ่งแล้วก็เว้นแล้วก็อาทิตย์หน้าก็ไปกินอีกสามมื้อติดต่อกันแล้วก็เว้นนะครับ อาการ ริดสีดวงก็สิ ค่อยลดลงลดลงเด้อครับ ผู้ใดเป็นลำไส้ บ่ดีนะครับ มีปัญหาเกี่ยวกับลำไส้ สมุนไพรอันนี้ก็ช่วยได้นะครับ ให้กินคือกัน สามมื้อติดต่อกันคือกันครับ ช่วยขับลมในลำไส้ช่วยรักษา ลำไส้ให้เป็นปกติ นี่คือสมุนไพรของ อ่าบ้านเรา นะครับสมุนไพรดีๆอีกตัวหนึ่งคือเพชรสังฆาตนะครับการกินเนี่ยผมบ่อยากให้ยำนะครับถ้ามันยำแล้วมันสิระคายเคือง หลายมื้อจั่งสิเซานะครับ มันคายคอคายหยังนี่นะครับ การกินที่ดีก็คือหั่นน้อยๆจั่งซี้ครับ แล้วก็ใส่อุ้งมือใส่อุ้งมือแล้วก็มุมใส่ปากแล้วก็กินน้ำตาม มันสิกินง่ายแล้วก็บ่ระคายคอบ่ระคายอ่าโพรงแก้มเราเนาะครับ ถ้าเราสิไปยำนี่มันสิระคายหลายนะครับระคายแรงแล้วก็ ประมาณเกือบอาทิตย์อะครับจะครับจั่งสิ <laughs> จั่งสิเซาระคายเคืองนะครับ ก็ เอามาฝากกันนะครับสำหรับผู้ใดที่เป็นริดสีดวงแล้วก็ ลำไส้บ่ค่อยดีปานใดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับที่รับชมนะครับถ้ามีหยังดีๆ ผมก็สิมาแนะนำให้ ให้ฟังคือเก่าขอบคุณสำหรับผู้ติดตามเด้อครับขอบคุณสำหรับที่รับชมเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม